สวัสดีวันพฤหัสนะครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้ ไม่ได้ไปทำงานนะครับ ไม่ได้ลงพื้นที่นะครับ วันนี้หยุดนะครับ ก็เลยจะมาทำขยายจิ๋วนะครับ ขยายจิ๋วคลาส A นะครับ แต่จะไม่ใส่ ตัว R นะครับ ไม่ใส่ R นะครับ จะใส่ตัวนี้แทนนะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์3ตัวนะครับ จะใส่ ทรานซิสเตอร์นะครับ ตัว TPI 107 นะครับ ซึ่งขากลาง มันหักออกนะครับ ก็เลยจะมาแปลงใส่ แล้วก็ ทรานซิสเตอร์ D1047 นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งผม ติดกับซิงค์ ระบายความร้อนแล้วนะครับ แล้วก็มี ตัว C นะครับ capacitor นะครับ ขนาด 220 ไมโครฟารัดนะครับ 16 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ วงจรตามนี้เลยนะครับ มาดูวิธีทำเลยครับ วิธีทำนะครับ ลวดก็เหลือแค่นี้นะครับ ตัวนี้เป็น น้ำยานะครับ น้ำยากันความร้อนนะครับ ที่ใส่กับซิงค์กับตัวนี้นะครับ เอา <coughs> TPI 1047 นะครับ หงายขึ้นแบบนี้นะครับหงายขึ้นแบบนี้หันหัวออกแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เอาขา B C E เอาขา E ใส่ กับ D 1047 นะครับ กลับด้านนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ B ใส่ขากลางของ 1047 แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ ใส่ capacitor นะครับ ด้านลบนะครับ ขาลบใส่ตรงนี้นะครับ ด้านลบ ต่อไปสายไฟนะครับ วันนี้ ไฟ ไม่ถึง 5 โวลต์นะครับ DC 4.5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ เพิ่งแปลงออกมานะครับ เป็นหม้อแปลง สายลบนะครับ สายลบใส่ขา D1047 ลบนะครับ ส่วนตัวนี้ใส่กับลำโพงนะครับ นี้แจ็คนะครับแจ็คตามภาพเลยนะครับแจ็คบวกนะครับ ซ้ายบวก ซ้ายบวก เชื่อมกับ ตัว C นะครับตัว C บวกนะครับ ตัว C ขาบวก นี้นะครับ แล้วก็แจ็คลบนะครับสายลบนะครับ ใส่ที่ลบนะครับ ลบของขาสุดท้ายของ D1047 นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ต่อกับลำโพงนะครับ จะเอา เป็นไง นี่นะครับ สายลำโพงบวกนะครับผมจะ ใช้เป็นแจ็คเสียบนะครับใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะใส่ลำโพงใหญ่เลยนะครับดอกใหญ่ลองดูนะครับ ไฟ4โวลต์จุด5 4.5 โวลต์ DC นะครับ จะเปิดคอมพิวเตอร์นะครับจะเปิดคอมนะครับเปิดโน้ตบุ๊ก เพราะว่า จะลอง เอาโน้ตบุ๊กเปิดดูนะครับ เพลงจากโน้ตบุ๊กนะครับ หารูไม่เจอ นี่ครับ จะเร่งเสียงขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์3ตัวนะครับ ตามภาพเลยนะครับวงจร ขยายนะครับขยายจิ๋วนะครับ โดยใช้ TPI 1047 นะครับ2ขานะครับต่อตามภาพเลยนะครับ ลำโพงครับ ลำโพงนี้550 วัตต์นะครับ ยังไม่ถึง มีไฟลำโพงขึ้นด้วยนะครับ
เอาเด้อ
อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้ามื้อนี้ ยังหักไผอีกได้บ่
ถ้าคุณกำลังมองหาลำโพงบลูทูธสำหรับช่วง work from home ผมขอแนะนำลำโพงบลูทูธยี่ห้อ Boom ลำโพงที่
ไปในพริบตามันเข้ามากระชากใจ
ที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธอ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
โอ้เพลงอะไรไม่รู้ เอาใหม่เอาใหม่ ดูใหม่นะครับ เอาเพลงลาวครับ นะครับ แค่นี้นะครับ ขยายจิ๋วนะครับ ไฟตัวนี้ 4.5 โวลต์นะครับ
อ้ายโอ
มาเนี่ย
ข้อยมีของจะให้เจ้า ของสิ่งนี้จะคอยปกปักรักษาและคุ้มครองเจ้า
ใช้อุปกรณ์ 3 ตัวนะครับ
ให้เจ้าปลอดภัย
D1047 แล้วก็
ข้อยขอใส่มันให้เจ้าเด้อ
TPI 107 2 ขานะครับ ตามรูปเลยนะครับตามนี้เลย ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องขึ้นหน่อย เร่งเสียงขึ้นหน่อย
ฮัลโหล อ้ายโอหวา ข้อย
เป็นหยังคือต้องไปยุ่งกับโทร
อาจก็ยังบ่มีลมหายใจ อยากสิถามในนาทีสุดท้าย
เสียงแรงแรงเกินไป เอามาครึ่งหนึ่งแล้ว ครับลำโพง550 วัตต์นะครับ ขยายน้อย แค่นี้
เสียงแคนเคยฟังเดี๋ยวนี้ไปนั่งอยู่ทางใต้ สาวคนเหนือยังพอจำได้ บ่ไกลบ่ไกล ดังมาวอนวอน เสียงแคนดวงเก่าที่อ้ายเคยเป่ายังม่วนอ่อนซอน
ไฟลำโพงครึ่งหนึ่ง
เป็นหยังน้อคือมาย้ายบอนเจ้าไปพะวอนผู้ใดกันนี้ เสียงแคนแทนใจจะเงียบหายไป จนมีจี บ่าวหมอแคนเขาบ่ใหญ่ดี เขาจึงหนีน้องไปมองอื่น แต่กี้แต่เก่าเขาเคยมาเป่าก็น้องมอดคืน เป่าจนนึกจนเนืนเป่าก็
ขยายจิ๋ว
แม่อายฝากน้องอาสาเอา ยาสู่เศร้าเด้อไอคนหล่อ ส่งรอยยิ้มให้น้องก็พอ
ไฟตัวนี้ไม่พอครับ
ไอ้คนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ
เพราะว่า D1047 กินไฟถึง 12 โวลต์นะครับ
น้องก็เป็น
12 โวลต์ DC นะครับตัวนี้
หญิงธรรมดา
อันนี้มาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
บ่ ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย
มาเพิ่มเข้าไปอีกก็ น่าจะกินถึง 13 โวลต์
ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย
DC นะครับ ใช้ไฟได้
มาหัวใจยังบ่มีใคร
ตอนนี้ผมใช้ไฟแค่ 4.5 โวลต์นะครับ
ตั้งแต่ตัวน้องมีงามคือเมฆเก่าของอายนั้นนา
ถ้า 5 โวลต์ขึ้นไปถึง 12 โวลต์นะครับตัวนี้ จะแรงนะครับ
ของอายนั้นนาละเป็นขาวจูนคูนเฮ็ดจังใด
เสียงจะไม่ ขาดแบบนี้นะครับ
หากน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ
โอเคครับ
มันก็หัวใจน้องนี่ละบ้า
ใครสนใจก็เอาไปทำ เล่นๆนะครับ สนุกๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ได้กับอายน้องสิเป็น